น้อมรับมันซะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้ผมทำตาม Request คุณผู้ชมนะครับว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้จาก Moon Knight Super Bowl TV Spot ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัว Spot มันก็ Spot จริงๆคุณผู้ชมครับ เพราะว่าความยาวมันแค่ 30 วินาทีเท่านั้น และหลายๆซีนก็ปรากฏมาแล้วในวิดีโอตัวอย่างอันแรก แต่ทว่าผมได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ซึ่งต้องแจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ประเด็นใหญ่หลวงที่สุดที่ผมมองถึงเหตุผลว่าทำไม Marvel ถึงเอา Moon Knight มาคั่น ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวของหมอแปลกภาค 2 ซึ่งผมเชื่อว่า Moon Knight น่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราเข้าใจบริบทและการตีความเกี่ยวกับเทพเจ้าในจักรวาล MCU เพราะ Marvel Phase ที่ผ่านๆมาคำว่า God หรือว่าเหล่าเทพต่างๆ ตามความเชื่อนั้นถูกพูดถึงไม่มากครับ หลักๆ แล้วจะเน้นหนักไปที่เทพเจ้าในตำนานนอร์สทว่าเทพเจ้าตนอื่นๆใน comic ก็มีบทบาทไม่แพ้โอดินหรือว่าทอเลยครับ เช่นกลุ่ม Elder God ที่ผมมักจะหยิบเอามาเล่าบ่อยๆในช่วงหลัง เช่นออชเทอร์ เซต ไกอา หรือว่าคาทอน เทพที่เป็นตัวแทนของเหล่าปีศาจตนนี้ที่อาจจะมาปรากฏตัวเป็นวายร้ายใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ไหนจะเป็นการแนะนำกลุ่ม Eternal ที่มนุษย์โบราณเชื่อว่าพวกเขาคือเหล่าเทพที่มาปกป้องอันตรายจากอสุรกายดีเวียน และคอยช่วยเหลือด้านความทุกข์ยากกับการพัฒนาวิทยาการต่างๆการปรากฏของมังกร The Great Protector และก็อสูรดูดวิญญาณจากมิติอื่นใน Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เทพเจ้าตามความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษและโลกหลังความตายของชาววากันดา หรือข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครเทพตนใหม่เช่นซุสที่จะได้รัสเซลโครมารับบทนี้ใน Thor Love and Thunder เรียกได้ว่า MCU กำลังจะประสานเทพจาก 2 วัฒนธรรมความเชื่อเข้าด้วยกันครับ โดยซุสนั้นเคยปรากฏตัวใน comic ครั้งแรกเมื่อปี 1949 ด้วยผลงานการแต่งเนื้อเรื่องที่มาจากสแตนลีย์กับแจ็คเคอร์บี้ซึ่งซุสในเวอร์ชัน Marvel Comic นั้นอาศัยอยู่ในโอลิมปัสที่ตั้งอยู่ในมิติอื่น แต่ว่าจะเป็นข่าวลือเกี่ยวกับตัวละครกอ The God Butcher ที่จะมาเป็นตัวร้ายใน Thor Love and Thunder เช่นกัน ฉะนั้นถ้ามองเป็นภาพรวมเราก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเฟส 4 จะเป็นแบบที่เควินไฟกีเคยเกริ่นเอาไว้นะครับว่า MCU จะยกระดับสเกลของหนังให้กว้างขึ้น และภาพยนตร์กับซีรีส์ที่กำลังจะทยอยต่อคิวเข้าฉายก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามันจะเป็นสเกลที่ยกระดับขึ้นมาให้เหนือไปกว่าโลกมนุษย์ เราจึงได้เห็นมิติอื่นได้เห็นเรื่องราวของเทพเจ้าที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนั่นเอง เอาละทีนี้เรากลับมาที่ Moon Knight กันต่อครับ ข้อสังเกตในวิดีโอตัวอย่างอันนี้เริ่มต้นจากซีนที่คอนชูปรากฏตัวจากด้านหลังพระเอก ฉากนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สตีเวนแกรนท์เห็นภาพหลอน หรือเป็นการปรากฏตัวของเทพจันทราเพื่อออกคำสั่งให้พระเอกทำภารกิจบางอย่างก็ได้ เพราะหลังจากที่ได้ยอมรับข้อเสนอในการชุบชีวิตมาแล้วสตีเวนก็กลายเป็นร่างอวตารให้กับเทพองค์นี้ครับ ยังไงก็ตามคอนชูเป็นเทพที่มีคุณลักษณะของการเป็น anti-hero เขาจึงไม่ขาวสะอาดและก็ไม่ดำสนิท แถมยังมีเรื่องโทสะกับความไม่แน่นอนที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของเขา ซึ่งลักษณะนิสัยเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อพระเอกไม่มากก็น้อยครับ นอกจากนั้นตัวตนของคอนชูไม่ได้อยู่บนโลก แต่ว่าเป็น Pocket Dimension อื่น ว่ากันว่าเขาไม่อาจพาร่างของตัวเองมายังโลกนี้ได้ คอนชูจึงต้องการร่างอวตารของมนุษย์ที่อยู่บนโลกนั่นเอง จุดที่ 2 ตามที่ได้เล่าคุณผู้ชมไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับว่ามาร์คสเปกเตอร์นั้นป่วยด้วยโรคหลายบุคลิกภาพนั่นทำให้ตัวละครที่อยู่ในกระจกกับคนที่กำลังมองเข้ามาเป็นคนละบุคลิกกัน ซึ่งถ้าดูจากสีหน้าที่ดุและน่าเกรงขาม คนในกระจกน่าจะเป็นตัวตนของมาร์คสเปกเตอร์ผู้เป็นทหารรับจ้าง ส่วนอีกคนที่ยืนหน้ากระจกก็คือสตีเวนแกรนต์จุดที่ 3 คือซีนฟ้าผ่าลงมาบนยอดพีระมิดครับ ซีนนี้ผมเดาว่าอาจจะเป็นซีนที่ตัวละครบางคนได้รับพลังจากเทพเจ้า อาจจะเป็นตัวพระเอกหรือว่าอาจจะเป็นอาร์เธอร์แฮโร่ก็ได้ปมเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกันระหว่าง2ตัวละครนี้ก็คือ ทั้งสองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตามหาสมบัติอียิปต์โบราณนะครับจนนำพาให้พวกเขาได้รับพลังในฐานะร่างอวตารของเทพเจ้าจากมิติอื่นคุณผู้ชมจะเห็นว่าอาร์เธอร์ก็ดูมีพลังที่เหนือธรรมชาติเช่นกันไหนจะเป็นไอเทมที่คล้ายๆกับไม้คทาซึ่งก็คาดการณ์กันนะครับว่าคทาอันนี้ก็คือวัตถุโบราณจากอียิปต์ชิ้นสำคัญที่มอบพลังให้กับเขาผนวกกับความเข้าอกเข้าใจในสภาพที่พระเอกเป็น มันจึงมีความเป็นไปได้ที่อาร์เธอร์แฮโร่อาจจะเป็นมนุษย์ที่มีร่างอวตารให้กับเทพเจ้าอีกตนที่เป็นคู่ปรับ เป็นศัตรูกับคอนชูก็เป็นไปได้ ฉะนั้นคนที่ Moon Knight เข้าไปต่อสู้ด้วยก็อาจจะเป็นสมุนของอาร์เธอร์แฮโร่ครับนอกจากนั้นเรายังได้เห็น costume ใหม่ของพระเอกที่ทางดิสนีย์ปล่อยออกมาด้วยนะครับ ซึ่งชุดอันนี้ก็คือมิสเตอร์ไนท์ตัวตนที่ 4 ของพระเอกที่มีบุคลิกภาพเป็นนักสืบมิสเตอร์ไนท์มักจะเข้าไปมีส่วนช่วยในการไขคดีความต่างๆกับตำรวจท้องถิ่น โดยในเรื่องเขาก็น่าจะทำหน้าที่แบบเดียวกันครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ เอาละครับ และก่อนจากกันไป The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก Gaming Gear ปรินเตอร์ หูฟังคีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้โค้ด TMF41 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ แต่แว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน ตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะ เอาละครับ และสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
ผมแยกไม่ออกว่าอันไหน เป็นชีวิตตอนตื่นและอันไหน เป็นความฝัน
มันคงโหดน่าดู เสียงที่ดัง ในหัวนาย มีความคลั่งในตัวนาย น้อมรับมันซะ